ดีวันนี้ เรามีเพื่อนๆมาจากกรุงเทพเนาะ
ใช่ใช่ก็อยากจะแบบว่ามากล่าวขอบคุณ
น้องๆ กล่าวขอบคุณนะคะเป็นช่วงไฮไลท์พิเศษนะคะ
ค่ะ ช่วงไฮไลท์พิเศษ
คืออันนี้คือเรามอบให้กับพี่ๆนานานะคะทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะก็คือเป็นพิเศษเป็นไฮไลท์พิเศษนะคะจากน้องนะคะ
ไฮไลท์พิเศษจากน้องจิกกี
จิกกี้นะคะน้องจิกกี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้จะขึ้นมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ
ใช่
ก็ก่อนอื่นอย่างนั้นคือเราจะไม่ร้องอย่างเดียวนะคะยังไงเราต้องขอกลับเรียนเชิญพี่ๆนะคะท่านนายกนะคะท่านผู้ช่วยท่านผู้ใหญ่บ้านพี่ๆป้าๆนะทุกท่านนะคะแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพด้วยนะคะ คุณพี่หวยค่ะนะคะน้องตุ๊กนะคะเมย์นะคะเมย์น้องมิงนะคะเชิญด้านนี้เลยนะคะด้านหน้าเลย
ขึ้นมาจอยกันขึ้นมาโจะกันนะ
นะคะ
หน้าเวทีนะ
ยังไงก็ ขอเรียนเชิญน้องจิกกี้ละกันค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
จิกกี้นะจ๊ะ ขอเสียงปรบมือน้องหน่อยค่ะ น้องจะมาร้องเพลงเหมือนกับว่า
เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นขอให้น้องแนะนำตัวนิดนึง
รำลึกถึงยาย ได้
คือเนื่องจากน้องนี่บอกว่าใจรักมากเนาะ
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะคะ ชาวปากช่องนะคะ ชาวอีสานเฮานี่แหละค่ะ คนอีสานให้รู้ว่าสวยแบบนี้ล่ะ ตบมือเนี่ยค่ะ ก็คือว่าพี่ปุ๊กนี่ เป็นพี่ที่ฮักกันมากๆนิสัยดีมากๆสำหรับน้องมื้อนี้มาเพราะว่าตั้งใจมากเลยตั้งใจมางานเอื่อยเสียงบ่ดีแต่ว่าอาศัยว่าใจรักค่ะอยากเก็ดยังให้เอื่อยเพราะว่าเอื่อยกันน่ารักเนาะแล้วก็ให้ย่ายเที่ยงด้วยแต่ได้ย่ายเที่ยงนี่ได้เราสิได้มามวนน้ำกันแล้วก็สิอยู่หน้าห้านนี่แหละเราบ่ไปใส่ดอก
โอเค
ฮะ โอ้ยซับค่ะอีสานล้วนๆ
ขอแปลเป็นภาษาโคราชได้ไหม
ได้ค่ะหนูพูดไม่ได้ภาษาสาวโคราชอะไรที่ลูกแปล
โอเค คือน้องจิกกี้นะบอกว่า หน้าตาเสียงอาจจะไม่ค่อย work แต่ว่ามี
ใช่ใจรักอาศัยใจรัก
ใจรัก ใส่ใจรักที่จะมาร้องเพลงให้พวกเราฟังเนาะยังไงก็
ใช่ค่ะยังไงพี่ๆที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะข้างหน้าเวทียังว่างกันอยู่นะคะยืนกันได้นะคะเต้นกันได้เนาะ
ร้องเหอะปวดแขนแล้ว
แล้วก็ไม่รังเกียจสำหรับใครที่จะสมทบทุนนะคะตรงข้างหน้าได้เลยเดี๋ยวจะมีคนเก็บอยู่ด้านนี้เลยนะคะเชิญได้เลยนะคะขอเชิญนักร้องชายหน่อยค่ะ นั่งทำไมคะลุกมาเต้นกันค่ะแล้วเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะอันนี้เป็นสมนาคุณให้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่พี่สาวมานี่ โอ้นี่ตัวอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีอย่างนี้ให้ความร่วมมือดีมาก
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมากรีดยางมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม
ไหว
ไอ้ใครด้วยลูกทักษิณลูกหล่อไม่ชอบเป็นงานคอชอบเป็นการลำบาก ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวก็อยู่กันเดียวเดียวก็ออกไล่ห้ามเล่า บอกอยู่กันไปก็จะตายเปล่าเปล่าเบื่อแล้วงานลำบากอยากจะมาเดินทาง คนใจก็เลยไม่ยิ่งใหญ่ น้ำตาตกในรักมาสุดตา สัญญาหน้าคนมันเก่ามาหัวพายก็เศร้าสาวเจ้าน้ำตา มีเด็กเทคนิคด้วย
สาวแต่ลงมาจากนามาเสียงน้องฉันตาเพื่อจะเจอโชคดีจบม.3ยังไม่ทำม.4เลือกอาชีพสักทีขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียเสียไม่เข้าใจทำไมไม่ชอบเพลงหวานบรรดาผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักก็ขาดเลิกเป็นที่ทาง
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในปรบมือข้างเดียว เรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้ ยิ่งเขารู้กล้าเธอไม่เกี่ยว ความเหงาเป็นคู่บัวความลับหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล่ารา คนเหงายอมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเราเศร้าส่งไปทักทายกัน หนุ่มรักยังบ่าวสาวก็ขอเพียงตา
หนูรักเพลงสาวก็ร้องเพลงมา
น้องรักพี่ปานนะ
วัน
ขอเชิญสนุกนะครับ เอาซะน้องชายอายเลย ความเหงาเป็นคู่บัวความลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนดาวรา คนเหงายอมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าส่งไปทักทายกัน หนุ่มรักยังบ่าวสาวก็ขอเพียงตา
หนูรักเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงป่าน้องรัก
พี่ปานนะตะวันแดง
หนุ่มสาวสองคนสำคัญย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เปิดเพลงปานฟ้าด้วยกันตอนบ่ายกลับจากวินมอเตอร์ไซค์ก็เปิดเพลงพากันมา
สองแรงรวมด้วยช่วยกันระวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่าเปลี่ยนสวรรค์บนดินที่เป็นดาวก็จะเป็นบ้านเราชื่อว่าล้านบ้าป่า หนุ่มบ่าวสาวป่า หนุ่มบ่าวกับสาวป่า สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนานรักทรหด หนุ่มบ่าวสาวป่า หนุ่มบ่าวกับสาวป่า สองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด
สวยๆจังบานแม่จะมีหลาย พอเต้นอยู่ประวานออกมาแต่ตบมือให้ พื้นที่นี้จับจองกันเต็มเลยอ่ะ คะ อะไรคะ อ๋อไม่เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะไหนๆก็จะกลับกรุงเทพละขอแถมให้อีกสักเพลงหนึ่งแล้วกัน ใครที่นั่งอยู่เนี้ยร้อนใช่ไหมคะ ถ้าร้อนแล้วคันไหม
ค่ะเราต้องทำยังไง
คันแล้วต้องเกานะคะ อ่ะไปคันหูเร็วๆเร็วๆไป
อย่านั่งกันเฉยอย่านั่งกันเฉย
ใครนั่งเฉยๆกลับไปขอให้ผัวให้เมียหายนะคะ เอาว่าหลานสองคนที่ก็แต่งกันแบบว่าเอา ไอ้เฮ้ย เป็นคันคันแต่เนาะ เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นแล้วไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที พี่จ๋าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องถอยคันอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เห็นได้คันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่2-3 ปีหูก็เริ่มมีอาการมันคือคันแต่ว่า โอ้
เฮ้ยเอาอย่างแน่เนาะแบบนี้เนาะ
ย คันเด้แต่ที่เนี้ย ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นแล้วก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในและคันหูที่ไรคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดแล้วก็ให้เป็นยาดี จะกินให้ฉีดยาสัก5-6 ทีถ้ายาที่เขาดีหูนี้คงหายคัน หายาให้ดูหน่อยไม่งั้นต้องถอยคันอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เคยคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่2-3 ปีหูก็เริ่มมีอาการ คันอีกแล้วค่ะที่เนี้ยเอาหลอดไฟมาแย่ให้เนี่ยเห็นมาก็ได้ คันนะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดแล้วก็ให้เป็นยาดี จะกินให้ฉีดยาสัก5-6 ทีแต่ยาที่เขาดีอูนี้คงหายคัน ขอบคุณค่ะ